สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นำเสนอกะเพราหมูชิ้นอร่อยอร่อยรสชาติจัดจ้านอร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเทน้ำมันลงใส่กระทะก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ให้หมูของเราติดกระทะค่ะ ตามด้วยเอาหมูของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และเราก็จะผัดหมูของเรานะคะ จนสุกหรือว่าสุกปานกลางนะคะ เราก็จะผัดหรือว่าลวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูของเราจะได้ หมูของเราจะได้ที่นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะปล่อยไว้สักพักนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่รสดีลงไปก่อนหรือว่าผงปรุงรสนะคะ เนื้อหมูของเราจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมและก็อร่อยมากๆค่ะ แต่ถ้าเราผัดจนกว่าหมูของเราสุกแล้ว เราค่อยปรุงรสอย่างนี้เนื้อหมูของเรานะคะ จะไม่ได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เราต้องใส่ ผงหรือว่าผงปรุงรสก่อนนะคะ หรือว่ารสดีนะคะ เนื้อหมูของเราจะได้นุ่มและกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ ผัดกะเพรานะคะ สูตรนี้ อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะผัดนะคะลวนไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราจะใส่พริกแกงค่ะ ที่เราโขลกนะคะพริกแกงเราโขลกเก็บไว้นะคะ เราเอามาผัดตอนไหนก็อร่อยค่ะนะคะ เราก็จะใส่เยอะๆค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดผัดผัดให้พริกแกงหอม แล้วก็เอามาคลุกๆให้เข้ากันนะคะ กับเนื้อหมูของเราแบบนี้ค่ะ และตามด้วยนะคะ แห้งนิดนึงนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปสักนิดนึงค่ะ หมูของเรานะคะจะได้แบบรสชาติจะได้มีน้ำนิดนึง แล้วก็กลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ และตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไปค่ะ และก็น้ำปลานิดนึงนะคะ ปรุงแค่นี้ค่ะ อร่อยมากๆค่ะกะเพราหมูชิ้นนะคะ อร่อยสุดๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ และเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดไปแบบนี้นะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ รสชาติได้ที่อร่อยมากๆแล้วค่ะ ตามด้วยเอาใบกะเพราลงไปค่ะ วันนี้เป็นใบกะเพราบ้านนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่กลิ่นหอมมากๆค่ะ หอมสุดๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่กะเพราลงไปแล้วก็เคลเคลนะคะ หรือว่าโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะกะเพราหมูชิ้นนะคะ อร่อยมากๆ รสชาติจัดจ้านค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยจ้านะคะ เตรียมจานมานะคะ ตักใส่จานเลยค่ะกะเพราหมูชิ้นอร่อยอร่อยมากค่ะ หอมมากๆ และอร่อยสุดๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ที่ทำให้แอดมินมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะกะเพราอร่อยๆเลยค่ะ